Morning นะคะ สวัสดีเช้าอันสดใส เราจะมาเริ่มใช้ชีวิตกัน Yeah.
เริ่มจากการเก็บที่นอนก่อนเลยนะคะ วาคิดว่าการเก็บที่นอนน่าจะเป็นตัวช่วยที่ดีในการที่ทำให้เราแบบรู้สึกตื่นมากขึ้นนะ วาเก็บไม่ค่อยเป็นหรอก เอาจริงๆนะ มันก็ยากอยู่เหมือนกันนะ นั้นวาพับเสร็จแล้ววาหายไปไหนวะ เออต่อเลยดึงม่านนะ เอาจริงวาเป็นคนชอบแสงอาทิตย์มาก มันเลยทำให้เรารู้สึกแบบตื่นเหมือนสังเคราะห์แสงอะ แล้วเราก็จะออกไปข้างนอกกัน วันเรียกไข่หวานก่อนอย่างแรกเลย
ไข่หวาน ไข่หวาน
ไข่หวานเป็นแมววานะ เอาจริง
ไข่หวาน
อยู่ในกรง แต่ก็ไม่ได้นอนทำไมไม่ออกมาก็ไม่รู้
เอ๊ะ
นางเป็นแมวที่ขี้อ้อนมากนะ วาเลี้ยงมาแบบจะสองขวบแล้ว เด็กดีมาก อันนี้คือไปตัดขนมาเพิ่งจะยาว
ไข่หวาน
ชอบบ่นเป็นที่สุดก็คือคุยเยอะมาก คุยแบบไม่รู้คุยอะไรฟังไม่ออก แล้วหมาตัวนั้นชื่อบัวลอย ตอนแรกพ่อไม่ชอบหรอก หลังๆก็รัก บ๊ายบายทุกคน